กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกหนูเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนบ้านซับสนุ่น จะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดี ถวายในหลวง ปีที่ 18 เรื่อง นวดแผนไทยสานสายใยในครอบครัวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิวพรจิตสันเทีย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลชัดสิริ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเมธาวีทวินวงศ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
การนวดแผนไทยถือเป็นศาสตร์บำบัดและรักษาโรคแขนงหนึ่งของการแพทย์แผนไทยที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งเป็นการนวดเพื่อสุขภาพ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อและลดอาการเจ็บปวดและเมื่อยล้า นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในระบบครอบครัวและสังคม
จากที่กล่าวมาข้างต้น พวกเราจึงได้จัดทำโครงงานเรื่องนวดแผนไทยสานสายใยในครอบครัวขึ้นค่ะ ปัญหาผู้ปกครองไม่มีเวลาได้ดูแล พูดคุย และทำกิจกรรมร่วมกับบุตรหลาน ส่งผลให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ สาเหตุเกิดจาก 1. ปัจจัยภายใน ผู้ปกครองมีอาการเมื่อยล้าอ่อนเพลียจากการทำงานหนัก 2. ปัจจัยภายนอก ผู้ปกครองของนักเรียนมีอาชีพเกษตรกรรม เลี้ยงโคนมและรับจ้างทั่วไปค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้คือ 1. เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะในการนวดแผนไทย สามารถนวดแผนไทยให้กับคนในครอบครัวได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย 2. เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีจิตอาสา 3. เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวค่ะ
เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 จำนวน 142 คน มีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะการนวดแผนไทย และนำไปนวดให้บุคคลในครอบครัวได้อย่างถูกต้องปลอดภัย เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 มีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะการนวด และนำไปนวดให้บุคคลในครอบครัวได้ ตัวชี้วัดความสำเร็จ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 จำนวน 142 คน สามารถนวดแผนไทยให้กับผู้ปกครองได้อย่างถูกต้องปลอดภัย มีจิตอาสาและมีความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวค่ะ
การดำเนินงาน 1. ประชุมวางแผนแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 2. สร้างกลุ่มนักเรียนแกนนำจิตอาสาที่มีความสนใจในการนวดแผนไทยจำนวน 10 คน 3. ร่วม การวิเคราะห์ปัญหา วางแผนพัฒนา และกำหนดขั้นตอนในการดำเนินงาน 4. ประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมนวดแผนไทย บริเวณหน้าเสาธงเสียงตามสาย 5. นักเรียนแกนนำขยายผล ได้นำความรู้และทักษะการนวดแผนไทยขยายผลให้กับนักเรียนระดับชั้นป.4 ถึงป.6 6. นักเรียนเข้ารับการอบรม ฝึกทักษะประสบการณ์การนวดแผนไทย ในทุกวันพฤหัสบดี 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นเวลา 8 สัปดาห์ จากคุณหมอไกรลาภ ทองรัก ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลวังยาง 7. นักเรียนได้นำความรู้ทักษะการนวดแผนไทยที่ได้รับจากการอบรม ไปบริการนวดให้ผู้ปกครองที่มีอาการเหนื่อยล้าจากการทำงาน 8. มีการประเมินผลและสรุปผลการดำเนินงานปฏิบัติงาน ประชาสัมพันธ์เผยแพร่กิจกรรมโครงงาน
ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการนวดแผนไทย สามารถนวดเพื่อสุขภาพให้ผู้ปกครอง ครู คนในชุมชนได้อย่างถูกต้องค่ะ
ผลที่เกิดขึ้นกับผู้ปกครอง การนวดแผนไทยมักเน้นการผ่อนคลายทั้งกายและจิตใจ ผู้ปกครองได้ใกล้ชิดพูดคุยกับบุตรหลานเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อบุคคลภายในครอบครัว ผู้ปกครองรู้สึกผ่อนคลาย ช่วยบรรเทาความเหนื่อยล้า ลดอาการเครียด
ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน โรงเรียนมีกิจกรรมนวดแผนไทยในรายวิชา ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ให้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ช่วยสร้างประสบการณ์ให้นักเรียนค่ะ
พวกหนูขอจบการนำเสนอ โครงงานนวดแผนไทยสานสายใยในครอบครัว เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ